สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเนื้อหาข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับประจำวันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ครับประเด็นเรื่องแรกกันเลยนะครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับ list รายชื่อกองหน้านะครับ เป็น list รายชื่อกองหน้าที่ Manchester United เนี่ยควรที่จะซื้อเข้ามาครับ หรือว่าน่าจะเป็น3กองหน้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแมนยูแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะถ้าเกิด มีความเป็นไปได้แล้วกันนะครับเป็น choice ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ บทวิเคราะห์ก็มาจากริสโจนนะครับของมิลเลอร์นะครับได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ list รายชื่อที่น่าสนใจนะครับเฉพาะกองหน้านะครับ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับว่า มีใครบ้างนะครับตามหัวข้อเนี่ยเราก็ได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่ามีใครเบื้องต้นแต่ว่าผมจะใส่ข้อมูลไปเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะเพิ่มเติมข้อมูลกันเข้าไปแล้วก็อาจจะมีการคอมเมนต์กันเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ซึ่งรายแรกครับแน่นอนนะครับออปชั่นแรกเนี่ยก็เป็นเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับนี่คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วแหละนะครับในบรรดา รายชื่อที่มีออกมาหลายๆรายชื่อเนี่ยนะครับ ฮาแลนด์น่าจะดูเหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็ดูที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยู เยอะที่สุดนะครับในบรรดากองหน้าที่มีรายชื่อกับแมนยูหรือว่ามีข่าวกับแมนยูมาโดยตลอดในช่วงหลังมานี้ครับฮาแลนด์เนี่ยผลงานไม่ต้องพูดถึงครับเล่นดีแบบสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ฟอร์มฮอตตลอดนะครับจนทำให้ หลายๆทีมนะครับในยุโรปบิ๊กทีมในยุโรปเนี่ยก็ให้ความสนใจ นะฮะก็ คือดีลเนี่ยมันมีเรื่องยากนะครับอย่างที่ว่ากันมานั่นแหละนะครับพูดกันมาโดยตลอดนั่นแหละว่าฮาแลนด์เนี่ย คือค่าตัวถือว่ายากแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะถ้าเกิดซื้อในช่วงซัมเมอร์เนี้ย ก็ถือว่ายากแล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคู่แข่งที่มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยข่าวมันโอนเอียงไปที่ซิตี้นะครับแล้วก็ chelsea ซะเยอะเลยนะครับทำให้ตอนนี้แมนยูก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเต็งอันดับที่เท่าไหร่ไปแล้วนะครับจากเมื่อก่อนเป็นเต็งหนึ่งตอนนี้โดนซิตี้โดนเรอัล มาดริดโดนบาร์ซ่า นะครับโดน chelsea เบียดยับไปเลยนะครับ ซึ่งนี่คือเป้าหมายที่น่าจะเหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าน่าหรอกผมว่าใช่เลยเป็นเป้าหมายที่ใช่เลยตอบโจทย์สำหรับแมนยู สำหรับดีลนี้ก็คือเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับเพียงแต่ว่าแมนยูต้องสู้หน่อยครับเกี่ยวกับดีลนี้ฮะสู้หลายๆอย่างครับเรื่องของค่าตัวเรื่องของคู่แข่งที่เยอะมากๆแถมทั้งต้องเจอกับเอเย่นที่แมนยูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อย่างเมโนเรล่าด้วยนะฮะโอเคนี่คือ เรื่องของ choice แรกนะครับ choice ที่2ครับ choice ที่2เป็นใครครับก็คือแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหน้าระดับ top นะฮะในยุคปัจจุบันนี้นะครับซึ่งทุกคน น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมคล้ายๆกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับซึ่งในเรื่องของการจบสกอร์แน่นอนนะครับชัดเจนการันตีเรื่องของความเฉียบคมได้เลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แฮร์รี่เคนขาดหายไปนะครับเขาอยู่กับสเปอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่แล้วแหละแต่สิ่งหนึ่งที่เคนกำลังขาดหายไปเนี่ยก็คือเรื่องของการชูถ้วยใหญ่ๆไง นะฮะอยู่กับทางสเปอร์เนี่ยไม่ค่อยได้ชูถ้วยหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่า ช่วงหลังๆเนี่ยเคนมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมนะครับถ้าเกิดนักเตะเลือกย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าเลือกย้ายออกจากสเปอร์แล้วกันนะครับไปอยู่ทีมไหนก็ตามแต่ตอนนี้เราโยงมาที่แมนยูก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจมากแล้วก็แมนยูไม่ใช่แบบว่าเพิ่งมามีข่าวนะ แมนยูมามีข่าวหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับแฮร์รี่เคน นะฮะ แต่นะครับแต่มันมีความยากนั่นแหละนะครับมีความยากก็คือค่าตัวครับ ค่าตัวแล้วก็สเปอร์เนี่ยเป็น คู่ลีก ร่วมลีกกันอ่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากมากที่จะทำดีลกัน นะฮะเมื่อก่อนอาจจะ มีในเรื่องของค่าตัวที่พออาจจะจ่ายได้เพราะว่าตลาดมันยังไม่แตกถูกไหมครับแต่ว่าทุกวันนี้ตลาดมันแตกแล้วนะครับทำให้ราคาค่าตัวนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันพุ่งสูงมาก อย่างเช่นแฮร์รี่เคนเนี่ยตามข่าวล่าสุดเนี่ยก็ประมาณ120จนถึง150ล้านปอนด์ซึ่ง ราคาขนาดนี้ แมนยูอยากได้ไหมผมว่าแมนยูอยากได้นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องยากจริงๆนะครับแล้วก็ เคนเนี่ยอายุอานาม28ปีก็จริงครับคืออาจจะเข้าใกล้30ละนะฮะแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่พีคมากๆนะครับมันอยู่ในช่วงแบบกลมกล่อมเลยซื้อมาใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่มีประสบการณ์พอสมควรละในลีกนะครับเยอะมากๆด้วยนะครับในระดับทีมชาติก็มี ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า เคนมานะครับมีบรูโน่คอย support นะครับมีป็อกบา คอย support เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆนะฮะ นี่คือ choice ที่2นะครับ ส่วน choice ที่3ครับก็เป็นอดีตนักเตะของเรานะครับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ คือโรนัลโดเนี่ย มันมามีข่าวกับแมนยูได้อย่างไรนะครับในช่วงหลังมานี้เพราะว่า โรนัลโดเนี่ยข่าวล่าสุดนะครับมีการรายงานกันออกมานะครับว่ายูเว่เนี่ย อาจจะแยกทางกับโรนัลโดเพราะว่าเรื่องของโควิด -19 เล่นงานการเงินแล้วก็ต้นสังกัดไม่อยากจ่ายค่าเหนื่อยระดับสูงมากๆนะครับ ให้กับซูเปอร์สตาร์อีกต่อไปแล้วนะครับหรือว่า เหมือนกับ ต้องการประหยัดงบมากขึ้นแล้วกันแล้วก็ที่ผ่านมาโรนัลโดเนี่ยรับค่าเหนื่อยสูงมากคืออีกนโยบายหนึ่งที่ผมได้ยินข่าวมาเนี่ยหรือว่าได้อ่านข่าวมาเนี่ยคือแบบ ยูเว่ไม่อยากจ่ายแบบค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับนักเตะอายุเยอะแล้วด้วยซึ่งโรนัลโดก็อยู่ใน list รายชื่อที่อายุเยอะแล้วนะครับเขาก็เริ่มเคลียร์กันแล้วเหมือนกับเริ่มเปลี่ยนถ่ายแล้วก็ทำให้โรนัลโดเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงนะครับ ซึ่งในช่วงหลายวันก่อนมันมีข่าวว่าแมนยูนะครับอาจจะเป็นปลายทางของโรนัลโดก็ได้นะครับเรอัล มาดริดเปแอสเช นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถึงแม้ว่าโรนัลโด จะอายุมากแล้วก็ตามนะครับ แต่ในเรื่องของความฟิตครับในเรื่องของความฟิตในเรื่องของความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยยังมีอยู่นะครับเราก็เชื่อกันว่าการกลับมาของทางโรนัลโดเนี่ยจะช่วยแมนยูถล่มสกอร์ระเบิดสกอร์ต่อซีซั่นได้อย่างแน่นอนนะครับคือเสียงเดียวครับอายุนะฮะอายุที่เยอะแล้วเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าความฟิตยังได้อยู่นะผมคิดว่าเอามายืนเป็นหัวหอกเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องอะไรผมก็ชี้แจงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามนั้นนะฮะนี่คือ choice ที่3นะครับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโด นะครับ แล้วก็ choice อื่นนะครับก็คงจะเป็นพวกแบบ ดาวรุ่งประมาณนั้นนะครับดาวรุ่งประมาณนั้นคือแบบไม่ต้องซื้อใครเลยอะนะครับใช้ดาวรุ่งที่มีอยู่ต่อไปนั่นแหละนะฮะหรือว่าไม่ซื้อล่ะนะครับประหยัดงบไปเลยไหมนะครับเปิดโอกาสให้พวกดาวรุ่งได้ โดนดันขึ้นมาแบบเต็มกำลังเหมือนเดิม ใช้มาร์เซียลต่อไปใช้กรีนวูดใช้แรดฟอร์ดต่อไปไหมนะครับ นะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่า อันไหนน่าจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมนะครับ3 choice นี้ถือว่าโอเคไหมนะครับถ้าไม่โอเคสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือไม่ควรซื้อเลยนะครับ ใช้แนวรุกที่มีอยู่ต่อไปนะครับตาม choice ที่4นี่แหละนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับกองหน้า นะครับก็คือ กองหน้าที่ ตำแหน่งที่แมนยูต้องการแล้วกันในช่วงซีซั่นหน้านะครับมันเป็นกระแสณเวลาเนี้ย หนักมากๆนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งนี้เพราะว่า ปัญหาของแมนยูเนี่ยมันก็ซับซ้อนกันอยู่นะครับว่าแมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับการจบสกอร์ นะครับที่ไม่มีตัวจบสกอร์ที่เด็ดขาดนะครับแบบสม่ำเสมอได้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของ ภายในทีมกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับอย่างบรูโน่ ก็กลับมานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทยอยกลับมาร่วมซ้อมนั่นแหละนะครับก็โปรแกรมจะเตะในวันที่4นะครับเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันเองนะฮะก็จะมีภาพของ มาติดนะครับเนี่ย คาวานี่ก็ลงซ้อมแบบต่อเนื่องบรูโน่ก็มาแล้วนะครับแต่ว่าบรูโน่เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบลงซ้อมหนัก อะไรมากมายเพราะว่าเพิ่งกลับมาด้วยก็อาจจะบอมไปก่อน นะครับก็มีนาธานบิชอปมีเลแกรนนะครับลงซ้อมตามปกติโอเล่ก็คุมเข้มเนี่ยคือ ตอนนี้สายตาส่วนใหญ่จับจ้องมาที่ฮันนิบาลเมบิรีนะครับที่มาร่วมซ้อมแบบต่อเนื่อง นะก็อาจจะมาเป็นตัวเลือกนะครับในเร็วนี้เลยก็ได้นะอาจจะไม่ต้องรอแล้วทำนองนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้แมนยูก็มีปัญหาเกี่ยวกับแนวรุกพอดีถูกไหมครับนะ ดีไม่ดีเนี่ยเกมวันหน้าเราอาจจะได้เห็นอามัดเลยก็ได้นะถ้าเกิดแบบ มาร์เซียลไม่พร้อมจริงๆหรือว่าโอเล่ไม่อยากเสี่ยงจริงๆนะครับนะก็ติดตามมาดูนะครับไมเคิลคาริกนะฮะโอเล่ก็คุมซ้อมเข้มเลยนะครับ เรื่องราวต่อมากันหน่อยนะครับเรามาดูเรื่องของนิกกี้บัตกันนะครับ นิกกี้บัตเนี่ยนะครับก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมีข่าวออกมาจาก MEN นะครับ เขาบอกว่าในส่วนของทาง นิกกี้บัตเนี่ย ปลายทางนะครับหรือว่า ต้นสังกัดใหม่ที่เขาจะไปร่วมงานด้วยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ต้นสังกัดครับอาจจะไม่ใช่ในนามสโมสรอาจจะเป็นทีมชาตินะครับ ทีมชาติอังกฤษชุดไม่เกิน21ปีนะครับอาจจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่า กุนซือคนเก่านะครับจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งนิกกี้บัตเนี่ย ก่อนหน้านั้นก่อนที่ จะมีการ official หรือว่าอะไรก็ตามแต่ละนะครับคือ มันมีข่าวมาว่าทางนิกกี้บัตเนี่ย อาจจะไปรับงานกับเดวิดเบคแฮมนะครับไปเป็นผู้ช่วยนะครับไปเป็นผู้ช่วยของฟิลเนวิลนะครับผู้จัดการทีมของทีมเดวิดเบคแฮมอ่ะก็คืออินเตอร์ไมอามี่นะครับ FC นะฮะแล้วก็บางข่าวบอกว่าจะไปเป็นผู้ช่วยของเวลูนี่ด้วยนะครับทำนองนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ตอนนี้ยังวนเวียนอยู่ ในเรื่องของตัวเลือกอยู่นะครับยังไม่ชัดเจนนะฮะก็มีการยืนยันจาก MN แล้วก็ The Times นะครับสื่อของอังกฤษนะครับ ส่วนเรื่องราวของมักซิยาวนะครับก็ล่าสุดเนี่ยนะครับเดชองนะครับได้ออกมาเผยอาการบาดเจ็บนะฮะ อาการบาดเจ็บของอองโตนี่มักซิยาวเนี่ยไม่รุนแรงจนน่ากังวล จนเกินไปนะครับตอนแรกเนี่ยเห็นว่าคือแบบมันอาจจะเลวร้ายไงแต่ว่าพอถึงเวลามาเช็คดูมาประเมินดูก็โอเคไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายแต่ก็คือเจ็บนะแต่ก็คือแบบไม่ได้แบบ ถึงขั้นแบบเจ็บจนแบบวิ่งไม่ได้อะไรทำนองนั้นครับก็อยู่ในขั้นตอนกำลังแบบฟื้นนะครับฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอยู่นะครับในช่วงนี้ก็ น่าจะพร้อมนะครับน่าจะพร้อมในเกมพบกับ ไบรตันไปนะครับนะในวันที่4นี้นี่ฮะ โอเคนะครับก็ รอดูตัวเลือกแล้วกันนะครับตอนนี้แนวรุกของเราเจ็บเยอะนะครับทั้งมาร์ซิยาลทั้งอะไรด้วยนะครับทั้งแรดฟอร์ดใช่ไหมครับทั้งกรีนบูธอีกนะครับก็มีการถอนตัวกันไป ประมาณนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับ เจสันเบลนะครับเจสันบุตเจสันเบลนี่แหละนะฮะของเทเลกราฟเนี่ยนะครับก็รายงานกันออกมาว่าตอนนี้นะครับทางดอร์ทมุนด์เนี่ยก็กังวลเกี่ยวกับอนาคตของเจดอนซานโชนะครับ ซึ่งมันตรึงเครียดไปใหญ่นะครับเพราะว่าเหมือนกับซานโชต้องการย้ายแล้วด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็คืออยากกลับอังกฤษแล้วนะครับแมนยูก็จ้องอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะครับต้องย้ำก่อน นะครับแล้วก็อาจจะมีการเคาะราคาที่เหมาะสมที่สุด ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับแต่ว่า ในรายของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ยทางดอร์ทมุนด์ค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย นะครับไม่ได้ตึงเครียดเพราะว่า ฮาแลนด์เนี่ยพวกเขาสามารถโก่งราคาได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่ง คืออาจจะเป็น100 กว่าล้านเลยทำให้หลายๆทีมก็ไม่กล้ายื่นทำนองนั้นนะครับแต่ว่าซานโชเนี่ยมันมีทีท่าจะย้ายทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้วไง ซึ่งมันติดค้างมานะครับซัมเมอร์นี้ก็เลยอาจจะเคลียร์ไปอยากย้ายก็ย้ายไปนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเซอร์กิโอ อาเกโร่นะครับก็กองหน้าของทางซิตี้ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ย ผมเอามายืนยันให้เลยแล้วกันนะครับก็คือฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ย tier หนึ่งคนนี้เลยนะครับยืนยันชัดเจนนะครับว่าข่าวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะเป็นปลายทางของอาเกโร่เนี่ยเป็นข่าว fake ครับหรือว่าข่าวปลอมแบบ 100% เลย เขาบอกว่าข่าวลือ 100% นะเขาพิมพ์แบบนี้เลยครับเขาทวิตเตอร์แบบนี้เลยนะครับทวิตให้เราได้อ่านกันนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับโอ้โหระดับ สร้างประวัติศาสตร์สร้างอะไรต่างๆสร้างเรื่องราว ให้กับซิตี้เยอะแยะมากมายอยู่ดีมาหักหลังแฟนบอลมาหักหลังสโมสรมาอยู่กับแมนยูเนี่ยมันแปลกไปหน่อยในเรื่องนั้นนะครับคือมันอาจจะมีอ่ะในอดีตนะครับแต่ว่าคือในเคสของอาเกโร่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับในมุมมองของผมนะผมก็เลยมองว่าตั้งแต่แรกเลยว่าข่าวลือชัดเจน นะครับแล้วก็ดูแล้วแมนยูไม่น่าจะสนแล้วด้วยนะครับในเรื่องของกองหน้าที่อายุเยอะๆนะฮะเพราะว่า คือคาวานี่ก็มีอยู่แล้วจะไปซื้อเข้ามาอีกนะครับมันก็ยิ่งแต่ใช่ไหมครับคือกองหน้าจะโอ้โหอายุ มันก็จะรวมกองหน้าอายุเยอะไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนยูจะซื้อกองหน้าจริงในตอนนี้ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกองหน้าใช้งานแบบระยะยาวแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของการ ยื่นสัญญาคาวานี่ไปด้วยก็ได้ถ้าอยากได้กองหน้าที่มีประสบการณ์เข้ามาก็เอาคาวานี่อีกสัก1ปีไปผมคิดว่าน่าจะโอเคมากกว่า นะครับ ส่วนเรื่องของเฮลิเคนโดยตรงนะครับ MEN เนี่ยนะครับสื่อท้องถิ่นก็ให้ข้อมูลมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เขาให้ข้อมูลมาว่าท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจแบบ 100% ครับที่พวกเขาเนี่ย จะสามารถเก็บแฮร์รี่เคนเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งแฮร์รี่เคนเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของแมนยูมา หลายปีแล้วนะครับหลายตลาดซื้อขายนักเตะแล้วนะครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ย เชื่อกันว่าไม่พิจารณาเรื่องของการปล่อยตัวนะครับถ้าเกิดปล่อยนะจะไม่พิจารณาการปล่อยตัวให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนั่นคือสิ่งที่สเปอร์คิดนะถ้าเกิดแบบรั้งไม่ได้เคนอยากย้าย โอเคให้ย้ายแต่ว่าจะต้องไม่ใช่ ในอังกฤษเหมือนดีลของเอริกเซนอะเอริกเซนอยากย้ายใช่ไหม โอเคผมให้คุณย้ายแต่ว่าจะต้องไม่ใช่ในอังกฤษนะฮะ แล้วก็สเปอร์มองว่ามันก็คงไม่มีสโมสรไหนเนี่ยที่บ้าที่จะกล้ายื่นในระดับแบบ100 กว่าล้านเพื่อคว้าตัวแฮร์รี่เคนหรอกถูกไหมครับ เพราะว่าเดนนี่เลวี่เราทราบกันดีครับว่าคือแบบเคี่ยวแค่ไหนนะครับในการปล่อยตัว นะครับก็นี่คือสิ่งที่ทางสเปอร์เขาคิดอยู่นะครับคือแบบไม่น่าจะมีใครกล้ายื่นในราคา100 กว่าล้านในช่วงของโควิด -19 สำหรับการคว้าตัวแฮร์รี่เคนนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หยิบยกมาพูดถึงกัน แฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ